ทีมจักรยานทัวริ่งร่อนพิบูลครับ ปั่นเข้าป่านะครับ <laughs> เข้าป่าอย่างเดียวก็ดู เป็นแถวก็เป็นแถวแล้ว แถวสวยงามเลยนะ ตอนนี้ถ่ายทอดสดไม่ได้แล้วนะสัญญาณไม่มีนะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นถ่ายวิดีโอแทนนะ ทัวริ่งครับทัวริ่ง ต่อไปตาม GPS นะครับ GPS มันพาเราไปไหนเราก็ไปนั่นนะ
ครับ ไปตาม GPS
ใช่ไปตาม GPS อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ดูครับดูนะครับล่มแล้วนะครับล่มแล้วนะครับให้พี่ๆเราไปก่อนนะครับนี่เราได้ถ่ายเห็นทุกคนนะครับ เนี่ยทริปนี้สนุกมากครับพี่เรามาสนุกมากครับทริปนี้นะ ดูครับ ทัวริ่งครับทัวริ่งร่อนพิบูลนะครับ พบกันได้นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทัวริ่งร่อนพิบูลนะครับ สุดยอดนะครับแล้วพบกับผมนะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ